โอ้ยทำไมจบแบบนี้
โอ้โห
เออ
จบแบบให้ไปลุ้นต่ออีกแล้วว่าอีกคนนึงจะเป็นใครก็ต้องคงจะเป็นหมอกนี่แหละ
ซีนนี้ก็จะไปอยู่อีกท้ายๆ
เพราะว่าเป็นซีนที่เปิดมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยนะครับนี่แหละคือ
ใช่
EP นี้สนุกมากจริงๆ
ก็ ขำๆเนาะเออฮาๆอะไรอย่างงี้
คือมันฮาๆคือด้วยความที่ตัวของหมอกเองกับปีเองก็แบบตกลงปรงใจว่าจะคบกันแล้วถึงแม้จะเป็นช่วงระยะ
อือหือ
ระยะ
ทดลองก็
ทดลอง
ทดลอง
เถอะแต่คือมันแบบ
ใช่
คือเพราะความระยะทดลองแหละมันเลยทำให้มันฮาเพราะมันต้องแอบแอบ
ก็เคยคบกันอะ
ใช่
ซ่อนๆเออ
ซีนในห้องนอน3คนคือที่สุดของ
เออ
EP นี้
จริง
ที่หลบพี่เดือนใช่ไหม
คือไม่ไหวคือมันทำใจให้ไม่ขำไม่ได้จริงๆอ่ะ
มันแบบว่า compact ต่อเนื่องมากอะ
มันไปเรื่อยๆจนพี่มาเสนอแล้วแหละกูด่าตุ๊กตา
อืม
คือถ้าใครที่เคยดูแบบหอแต๋วแตกมาก่อนอ่ะก็จะแบบ
ใช่
มันจะเป็นมุกในหอแต๋ว
มันเป็นมุก
เก็ตกับมุก
แตก
ประจำ
นี้
เออ
เขา
ว่าแบบทุกคนจะรู้กันหมดว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคือนีโอเล่นสุดมาก
เออ สุด
เออ
ฉากที่เปลือยแล้วแบบว่า
เออ ต้องรอน
ม้วนเอว
ร่อนๆแล้วแบบเน้นมากเลยนะไอ้อันนี้เนี่ยคือแบบโอ้โห
ให้จริงๆบทตลกให้เขาจริงๆนีโออ่ะเออ
เขา top form ตลอดจริงๆนะแล้วก็ความรักของคนสองคนระหว่างปีกับหมอกคือแบบก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน
อืม
อืม
ใช่ใช่
มากขึ้นระหว่างของเขาสองคนนะ
อือฮึ
คือโอเคถึงแบบว่าไม่สามารถบอกใครได้หรือแบบไม่ประเจิดประเจ้อจนเกินไปแต่แบบว่า
ต่างคนต่างรู้
แต่
ก็
เนี่ย
คนต่างรู้กัน
โอเคนะเขาก็ดูโอเคดีอย่างนี้
อืม ใช่
อะไรเงี้ย
ตัวปีเองเขาต้องรู้สึกดีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนอื่นที่มาชอบเขาไงเขาไม่เคยได้รับความรู้สึกนี้มาก่อน
อ่าฮะ
พอเป็นแบบมีคนมาชอบเขาก่อนแล้วโดน
ใช่
take care เขาก็เลยรู้สึกดีอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เออ
ใช่
แล้วก็ได้รู้จุดเริ่มต้นของ first impression แรกก็คือเรื่องของที่เป็นซีล็อก
อืม
ก็คือเรื่องที่ปีซีล็อกเหมือนเครื่องปริ้นเครื่องซีล็อกมันทำไม่ได้นี่แหละ
อืม
อืม
แล้วมันพังแล้วปีก็มาช่วยหมอกพอ
มันพังมันพัง
ใช่
อืม
ดีแล้วหมอกก็ได้เห็นว่าปีถูกบูลลี่ยังไงถูกรังแกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่สมัยตอนที่แบบเออยังเป็นเด็กดูเนิร์ดๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่เพื่อนก็จริงๆอ่ะโอ้โหอะไรเพื่อน
เอาจริงๆอ่ะเพื่อนนิสัยแบบนั้นอ่ะเอาจริงในมหาลัยอ่ะถามว่ามีไหมมีนะแต่น้อย
ก็เรื่อง ก็มี แต่น้อย
ส่วนมากเพื่อนอย่างนั้นจะเป็นช่วงสมัยเด็กมากกว่าเนาะน่าจะมัธยมอะไรเงี้ยตอนเด็กๆเพราะว่าอันเนี้ยตอนนั้นแบบวุฒิภาวะในการคิดเขาก็จะแบบเหมือนไม่ได้คิดอะไรแกล้งเพื่อนอะไรเงี้ยเออ
แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนแต่ถ้าเกิดสมัยนี้ในมหาลัยก็น่าจะมีน้อยน่าจะมีน้อยแล้วนะไม่ค่อยเจอแล้วนะเนาะยิ่งอีซีนที่มาเดินมาแล้วใส่ชื่อเราหน่อยสิในรายงานมันคือแบบ
เออมันน้อยแหละเออ เออคืออันเนี้ยถามว่ามีไหมมีแน่นอน
มี
มี
100%แต่ว่าคือมันจะไม่เชิงอย่างเงี้ย100%มันจะเป็นอารมณ์แบบเหมือนแบบฉันช่วยออกค่านี้แล้วกันอย่างเงี้ย
มี
แต่ไม่ทำ
เออแต่ไม่ทำนะเธอก็เออเดี๋ยวฉันช่วยออกเงินอะไรเงี้ย
เออเป็นฝ่ายจ่ายตังค์ใช่
จ่ายตังค์แค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้ออกแรงอะไรออกทำอะไร
เออ
อือหือ
แต่มันก็จะมีนะคนที่แบบว่าไม่ทำอะไรเลยนะแต่ขออยู่ด้วยได้ไหมมันมี
มันก็มี
อืม
เออ
แต่ตัวปีเขาก็เหมือนยอมเนาะ
อืม
ก็ด้วยความที่เขาแบบเป็นของสมัยก่อนนะคือจะแบบ
เออ
ใช่
ยอมคนง่ายก็เลยยอมมาตลอด
อืม
สุดท้ายก็คือตัวหมอเองเห็นว่าแบบชีวิตปีแบบว่าเอาจริงๆคือน่าสงสารแหละ
ตอนนั้นสงสาร
อืม
ถูก
เขา
อืม
คนอื่นแบบรังแกมากแล้วเขาเหมือน
สงสารเออเขาก็เลยอยากปกป้องอะไรเงี้ยเออ
อยากปกป้องแล้วแบบเขาก็ชอบด้วยแหละ
อืม
ก็เลยแบบพยายามแบบแอบตามมาตลอดจนก็เลยแบบเป็นมาถึงวันนี้เขาได้คบกันแบบระยะทดลอง
ตามมาตลอดอะไรอย่างงี้ อืม
อ่า
เนาะแล้วก็ย้อนกลับไปซีนที่ประทับตาในการจูบใช่ไหม
อืม
แล้วก็ชอบอีกที่ปีบอกว่าอะไรนะมึงจูบกูตลอดเลยขอเป็นกูจูบมึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้
เออ เออ
ใช่
ยโอ้โหกำลังจะน่ารักอีกแล้ว
เออ
จะมาทำไมพี่เดือน
เดือน
มาทำไม จังหวะสำคัญมาตลอด
มันเลยฮาไง
มันเลยฮา และมันก็กำลังจะเป็นผลในอนาคตเพราะว่าตัวของมีนเองก็เป็นน้องของหมอกเหมือนกัน
อืม ใช่
อ่า
ใช่ไหมอันที่ด้วยความที่เป็นพี่อ่ะทั้งหมอกเองทั้งเดือนอ่ะด้วยความที่เป็นพี่ทั้งคู่อ่ะ
อืม
มันก็ต้องมีแบบ feeling แบบห่วงน้องอยู่แล้ว
ห่วงน้อง
อืม
แล้วจะยังไงล่ะ
คนพี่จะตกลงกันได้ไหมเออมันจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงแล้วใครจะคอยช่วยเหลือเรื่อง
เออ
แล้วเดือนยิ่งไม่ชอบขี้หน้าหมอกอยู่ด้วย
นี้หรือเปล่า
อืม
ใช่เพราะเปิดมาตอนแรกไงเพราะตัวปีก็บอกว่ามึงไล่มันเลยมันวุ่นวายชีวิตกูเหลือ
เออ
เออ
เกินตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยหมอกไอ้ตัวของไอเดือนเองก็แบบช่วยน้องเต็มที่ปกป้องน้องเต็มที่แต่ไม่รู้เลยว่าณตอนนี้เนี่ยคือน้อง
อืม เออ ใช่
ชอบเขาไปแล้ว
เออ
เออ
เรียบร้อยเขาคบกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปแอบมองแล้วตอนที่เขาแชทคุยกันก็ได้รู้ว่าอ่ะเขาคบกัน
อืม เออเพราะว่าเมื่อกี้เดินมาแอบคบกันใช่ไหม
แล้วก็ มันมีเป็นคลิปปลาติดอยู่ตรง
เอ๊ะ เออที่เหมือนกัน
เป็นสายแมสใช่ป่ะ
ใช่
อืม
พอดีก็ได้รู้เรื่องนั้นไปนะครับแล้วเรื่องเรืออีกล่ะ พริกเผา
อืม
กำลังจะแบบอุ๊ยหนูได้กลิ่นนะคะว่าพวกพี่สองคนคบกัน
เออ ชอบมากหนูอ่านนิยายมาเยอะค่ะหนูรู้หนูสัมผัสได้ค่ะ
ใช่
เก่งเก่งมากเลยคนเนี้ย
เออ
เก่งจริงแต่แล้วก็ถูกแบบว่าตัวบอกทางด้านของหมอเองก็บอกไปว่าเอ้ยจริงๆไม่ใช่หรอกพี่ไม่ได้พี่
เออ
อืม
เลิกตามจีบมันไปนานแล้ว
ใช่สาบานอืม
ตัว สาบานเลยตัวพริกเผาก็แบบโอ้ยหง่อยเลย
แต่เราก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะมีตอนที่เขากล้าเปิดตัวกันอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็มารอดูความหน้าแหกของเกลือแกรง <laughs> คุณโอลี
อ่า
หัวเราะใหญ่มาก
มา
หมอก
ชอบ
แป๊บเดียวนะ
หมอกแบมอิสราเอล
is real มาแค่แป๊บเดียวนะแต่คือแย่งซีนอยู่นะก็ต้องมาดูแล้วว่า EP หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคแต่อันนี้ก็จบแล้วนะครับผมลืมถามน้องเลยเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
นั่งเขินไม่หยุด
เขินอ่ะ
ขำอย่างเดียวอยู่อ่ะ EP เนี้ย
ขำ
ขำ
น้องเขินจริง
เขินจริง
ไม่แต่เคมีดีจริงคู่แบบหมอกปีอ่ะคือดีมากเลยเวลา
อืม
ใช
เขาอยู่ด้วยกันแบ่บน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
เนาะนะครับโอเคนะก็จบแล้วนะครับผมสำหรับReaction ปลาบนฟ้าใน EP ที่ 10 นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝาก #IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา 4 คนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็กลับมาใหม่ทีนึงกับ Reaction ของซีรีส์เรื่องนี้ใน EP ถัดไปนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ